flower Y Channel
พบกับ flower Y นิยายวาย เรื่อง บอสคร้าบใจผมสั่น แต่งโดยแค่ตัวเลข ตอนที่ สิบหก ตอน แอบนอยสอง ต้นหลิวพลาด พี่ซันครับ หลิวขอโทษนะครับ น้องหลิวไม่ต้องขอโทษ พี่ต่างหากที่ต้องขอโทษน้องหลิว พอพี่ซันพูดจบ ผมก็ก้มหน้าลงเช็ดน้ำตา พี่ขอโทษ เรื่องที่พี่ตอบคำถามของคุณยายไม่ได้ พอคุณยายถามขึ้น พี่ก็คิดว่าเรายังไม่ใช่ พี่ว่าเราเลิกกันเถอะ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 เลิกกันไอ้หลิว มึงร้องไห้เหรอวะ วี พี่ซันมา เขาจะมาบอกเลิกกูปะวะ คงไม่หรอก มึงอย่าคิดมากดิ มึงก็ไม่มั่นใจใช่ไหมล่ะ ก็กูไม่ได้รู้จักเขาดีขนาดนั้นปะวะ กูจะฟันธงได้ไง ก็จริงของมันนะครับ มันไม่ได้รู้จักพี่ซันดี เจอกันครั้งเดียว ก็ตอนที่อยู่ร้านเหล้า แล้วก็รู้จักกันแค่คำบอกเล่าที่ผมโทรมาสาธยายให้มันฟังเท่านั้น ผมเองซะอีก ที่รู้จักพี่ซันดีกว่าใคร คิดมาแล้ว น้ำตามันก็ไหล เพราะผมไม่มีความมั่นใจอะไรเลยจริงๆในตอนนี้ ขี้แยว่ะ มึงไม่เป็นกู มึงไม่รู้หรอกแดน ว่ามันเจ็บแค่ไหนเนี่ย เออเออเออ เจ็บแค่ไหนกูไม่รู้ แต่ที่กูรู้คือมึงแม่ง มโนเก่งชิบหาย ตีตนไปก่อนไข้ แล้วก็ร้องไห้แย่แย่ทั้งที่เรื่องมันยังไม่เกิดแบบนี้ ได้เหรอวะ ไม่พูดเปล่าครับ มันงอตัวสูงๆของมันลงมาก็มามองหน้าผมอีก หน้ามันนี่ ไม่ต้องบอกเลย กวนตีนโคตรๆ ก็คนมันเสียใจอ่ะ มึงเสียใจเรื่อง เอาจริงนะควาย ถ้ามึงถามเขาตรงๆ มึงอาจจะไม่เสียใจก็ได้ไง แต่นี่มึงแม่ง เล่นมโนเอง ร้องไห้เป็นวักเป็นเวรอย่างกับคนโดนเขาบอกเลิกไปแล้วยังไงอย่างนั้น กูเริ่มเหนื่อยใจกับมึงจริงๆเลย ก็แค่อาจจะปะวะ บางที ถ้ากูถามไป กูอาจจะเสียใจหนักกว่าเดิมก็ได้ มึงแม่ง พอเลยพอเลย มึงสองตัวจะเถียงกันทำไมวะ นาวีพูดขึ้น ทำให้ผมกับดินแดนที่ตีกันอยู่สงบศึกกันลง ว่าแต่ มึงกับคุณซันนี่ ไปถึงขั้นไหนกันแล้ววะหลิว เออ อย่าว่าแต่ไอวีเลย กูมันก็อยากรู้ ผมมองหน้าเพื่อนรักสองคน แบบกระอักกระอ่วนใจ ถามแบบนี้ จะตอบแบบไหนวะ มันไม่ใช่เรื่องจะถามปะวะ ใช่ที่สุด มันเกี่ยวกับอาการที่มึงเป็นอยู่ตอนนี้แน่นอน แต่ถ้าจะให้กูเดานะ กูว่า อย่างมากก็แค่กอด แต่มันไปนอนห้องผู้ชายเลยนะแดน กูว่า ไม่ใช่แค่กอด แต่มากสุด ก็แค่หอมแก้มแล้วกัน <laughs> เชื่อวี แบบ นอนกอดกันแล้วหอมแก้มกู๊ดไนท์แบบนี้เหรอวะ แล้ว มึงคิดว่าเพื่อนหลิวของมึง กล้าทำอะไรมากกว่านั้นล่ะครับคุณดินแดน ก็ไม่วะ เห็นไหม พอเลยสัตว์ กูไม่ได้อ่อนหัดแบบที่พวกมึงพูดซะหน่อย แฟนกันบ้าอะไร จะนอนกอดกันฝันดีกุ๊ดไนท์ กูจบมหาลัยนะเว้ย ไม่ใช่เด็กประถม พูดมาได้ รู้จักไอ้หลิวน้อยไปซะแล้ว แล้ว พูดประสานเสียงกันเลยครับ อย่างกันนัดกันไว้ ไอ้เรื่องอยากเผือกนี่ ไวเกินเพื่อนผมเป็นไม่มี แล้วอะไรเรา ที่มึงบอกว่าไม่ได้อ่อนหัด หรือว่า มึงเสร็จเขาแล้ววะ ไอ้สัตว์แดน เสร็จบ้าเสร็จบออะไรของมึง ก็มึงบอกว่าไม่ได้อ่อนหัด กูหมายถึงจูบเว้ย จูบ ฮะ จูบเนี่ยนะ อืม ไอ้ไก่อ่อนเอ้ย เด็กน้อยชิบหายมึงอะ งั้นกูก็ไม่แปลกใจแล้ว ทำไมคุณซันถึงอยากเลิกกับมึง ทำไมวะ หยุดเลยไอ้หลิว มึงห้ามร้อง ไอ้เชี่ยแดนมึงแม่งก็ไปบิ้วมันจังสัตว์ กูเหนื่อยจะปลอบมันแล้วเนี่ย กูไม่ได้พูดให้มันร้องนะเว้ย กูพูดให้มันฟังต่างหาก ไอ้หลิว มึงฟังกูแล้วก็คิดตามนะเว้ย เออ ว่ามาดิ กูสัญญาว่ากูจะไม่ร้อง ไม่ร้องเชียร์อะไร น้ำตาไหลออกมาขนาดนั้น เออ ช่างน้ำตากูเถอะ มีอะไรมึงก็พูดมา ใครคิดว่าผมอยากจะร้องกันล่ะ พอได้ยินคำว่าพี่ซันอยากจะเลิกกับผม ผมก็สั่งน้ำตาไม่ได้ ก็เลยปล่อยให้มันไหลออกมาดีกว่า ถึงจะโดนพวกมันว่าก็เถอะ คืองี้นะมึง มึงเป็นผู้ชายใช่ป่ะ มึงก็น่าจะเข้าใจไหม ว่านอนกับแฟนทุกคืนไม่ได้ทำอะไร ได้แค่กอดกับจูบเนี่ย มันก็เกินไปหรือเปล่า หรือเวลาเขากอดเขาจูบมึง มึงไม่รู้สึกอยากได้มากกว่านั้นหรอวะ ยังไงวะ ก็อยากได้มากกว่าจูบไงควาย ตอบได้ดีมากครับเพื่อนวี ยังไง ตอนเขากอดเขาจูบมึง มึงมีอารมณ์มากกว่านั้นหรือเปล่า ก็เออ นั่นไง มึงยังอยากได้มากกว่านั้น แล้วคุณซันเขาคงไม่ต่างอะไรกับมึงนักหรอก แต่พี่ซันเองก็ไม่เห็นว่าจะแสดงว่าอยากได้เลยนี่ เขารอให้มึงเริ่มก่อนหรือเปล่า หรือมึงไม่น่าเอาวะเหลียว จูบเสร็จแล้ว หมดอารมณ์งี้ ไอ้สัตว์ เขาให้เกียรติมึงต่างหากไอ้หลิว มึงอย่าไปฟังไอ้แดนมากเลย ไม่ฟังไม่ได้นะเว้ย คนอื่นคาบไปแดก มึงจะได้ร้องไห้หนักกว่านี้แน่ แฟนมึงเป็นถึงผัวทิพย์ของสาวๆครึ่งประเทศเลยนะเผื่อมึงลืม แล้วมึงจะให้กูทำยังไงล่ะ เขาไม่ลุก มึงก็ลุกเขาก่อนสิวะ แล้วมึงจะให้กูลุกพี่ซันเนี่ยนะ ไม่ดีมั้ง กูเห็นด้วยกับมึงนะหลิว ดูจากสารรูปมึงแล้ว ไม่น่าจะลุกได้ว่ะ คิดไปถึงไหนพวกมึงอ่ะ กูบอกให้ลุกเขา กูหมายถึง ให้มันเริ่มก่อน ให้มันจู่โจมก่อน อะไรประมาณนี้ แม่ง คุยกับพวกมึงแล้วปวดประสาทชิบหาย ค่อยยังชั่ว กูนึกว่ามึงบอกให้ไอ้หลิวลุกคุณซัน กูขนลุกเลยเถอะ มึงก็ด้วยไอ้วี อย่าว่าแต่ไอ้หลิว อย่าไปเชื่อมันนะวี เออ ไม่ต้องเชื่อกูก็ได้ครับ แต่ถ้ากินแห้ว อย่ามาหาว่ากูไม่เตือนแล้วกัน แล้ว ปั่นน้ำใบบัวบกไว้กินแก้ช้ำในด้วยนะ จะได้ไม่เจ็บหนัก แล้วนั้นมึงจะไปไหน ผมถามให้คนตัวสูง เมื่อมันพูดจบ มันก็ทำท่าจะเดินออกจากบ้านไป ไปซื้อแห้วกับใบบัวบกมาให้พวกมึงมังสัตว์ พวกมึงไม่ได้ยินหรือไง มีคนกดกริ่งหน้าบ้าน กูจะไปดูสักหน่อยครับว่าใครมา พูดจบ มันก็ไสหัวเดินออกไปทันที ว่าแต่ใครมาบ้านวี หรือจะเป็นพี่ซันกันนะ วี ต้องใช่พี่ซันแน่ๆ กูจะทำยังไงดีวะ มามามา กูบลูทูธพลังบวกให้มึงเอง พูดจบ นาวีก็เอาร่างอันเพรียวบางของมัน มากอดตัวผมไว้ ใช้มือข้างซ้ายลูบที่หัวของผมเบาๆ มึงจำได้ไหม ตอนอยู่ป ห้า มึงก็ทำแบบนี้ เออ จำได้สิ กูกอดเพิ่มพลังให้มึงไปต่อยกับไอ้แดง จนในที่สุดมึงก็ชนะมัน ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะควาย กูอยากเห็นมึงยิ้มมากกว่าร้องไห้ว่ะ แม่งซึ้งเลยสัตว์ ดีขึ้นยัง อืม ดีขึ้นมากแล้ว น้องหลิวครับ พี่มารับกลับบ้าน เสียงดุๆดังขึ้น พร้อมมีมือมาดึงผมออกจากอ้อมกอดของนาวี ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าพี่ซันเข้าบ้านมาตอนไหน จึงได้แต่มองหน้าคนที่โอบไหล่ผมอยู่ตอนนี้แบบงงๆ ทำไมไม่กลับบ้านครับ พี่เป็นห่วงแทบแย่รู้ไหม คือหลิวคิดว่าพี่ซันจะโกรธหลิวซะอีก โกรธเหรอ สวัสดีครับคุณซัน จำผมได้ไหมครับ ยังไม่ทันที่พี่ซันจะได้พูดอะไรต่อ ไอ้เพื่อนตัวดีของผมก็พูดแทรกขึ้น หน้าตาน่ารักของมันที่มองมายังผมกับพี่ซันแบบใสๆซื่อๆ แต่แววตาที่หันมามองผม ดุจปีศาจร้าย มันต้องมีแผนอะไรอยู่ในใจแน่ผมดูออก เราเคยเจอกันอยู่ที่ร้านเหล้าเมื่อหลายเดือนก่อน อ๋อ จำได้สิครับ คุณนาวี เพื่อนของน้องหลิว ทำไมผมจะจำไม่ได้ เพื่อนรักต้นหลิวครับ เอาแล้วไง ไอ้ลูกแมวน่ารักของผม มันจะแผงฤทธิ์อะไรอีก งั้น ผมก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับ ผมซันครับ แฟนน้องหลิว ชัดเจนดีนะครับ แต่ผมได้ข่าวว่า คุณกำลังจะมาบอกเลิกเพื่อนของผมไม่ใช่หรอครับ รีบบอกเลิก แล้วก็รีบไปครับ ผมจะได้รีบปลอบมัน สายตาดุดัน มองไปยังนาวีแล้วหันกลับมามองที่ผมที ผมถึงกับสะดุ้ง น่ากลัวชิบหาย ผมยังไม่เคยเจอพี่ซันในเวอร์ชั่นโกรธแบบนี้มาก่อน แต่นาวีพูดแค่นี้คนที่เก็บอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างดีอย่างพี่ซัน ทำไมถึงได้แสดงสีหน้าออกมาชัดเจนขนาดนี้นะ ผมส่งสายตาขอความช่วยเหลือไปยังไอ้ดินแดนที่มันยืนอยู่ข้างหลังนาวี เป็นเชิงบอกว่าให้มันช่วยห้ามศึกสองคนนี้หน่อย แต่คำตอบที่ได้ กลับเป็นท่าส่ายหัวแล้วก็ไว้ไหล่ รักเพื่อนมาก รักมากเหลือเกิน สัตว์เอ้ย ช่วยหน่อยก็ไม่ได้ ผมไม่เคยคิดจะเลิก และไม่เคยคิดจะบอกเลิกน้องหลิว ผมไม่รู้ว่าคุณไปรู้อะไรมาจากไหน แต่ผมจะบอกให้คุณรู้ไว้ตรงนี้เลยว่า มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีวันที่คุณจะได้ปลอบน้องหลิว เพราะเลิกกับผม <laughs> งั้นก็ดีครับ จำคำของคุณไว้แล้วก็แล้วกัน ผมจะคอยดู สายตาจริงจังของทั้งคู่ที่ส่งถึงกัน ทำให้ผมแอบหวั่นใจไม่ได้ จ้องกันอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวพาแฟนผมกลับบ้านก่อนนะครับ ไปครับน้องหลิว พูดจบ มือหนาที่กอดไหล่ผมอยู่ก็กระชับกอดแน่นกว่าเดิม ก่อนจะเดินผ่านหน้านาวีไป เดี๋ยวก่อนสิครับ ไอ้เชี่ยวี เรื่องมันจะจบอยู่แล้ว มึงจะเรียกทำเชี่ยอะไรอีก กูยิ่งใจหายใจคว่ำอยู่ หน้ากูซีดเป็นไก่ต้มขนาดนี้ มึงยังสนุกไม่พออีกหรือไง ได้แต่ด่ามันในใจเท่านั้นแหละครับ พูดออกไปไม่ได้ เพราะเกรงใจสายตาคนที่ยืนอยู่ข้างๆตอนนี้ น่ะ ไม่พูดเปล่านะครับ มันเดินมาแล้วนั่น ไอ้วีแม่ง ช่างไม่รู้อะไรเลย มองจากสายตาที่พี่ซันมองมันแล้ว ถ้าเขาฆ่ามันได้ ไอ้วีคงไม่มีโอกาสได้ลอยหน้าลอยตาจนถึงตอนนี้เป็นแน่ หลิว แค่นาวีเรียกชื่อผมแค่นั้นแหละครับ ร่างกายที่อุดมไปด้วยไขมันของผม ก็ถูกแขนแกร่งที่เกาะอยู่บนไหล่ของผมตอนแรก เหวี่ยงตัวผมให้ไปยืนอยู่ข้างหลังร่างสูงของเขาทันที มีอะไรเหรอครับ คุณนาวี หลิวมันลืมกระเป๋าครับ รับไปด้วย ผมขี้เกียจเอาไปคืน แค่นี้ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ พี่ซันรับกระเป๋าจากนาวี แล้วจูงมือผมออกจากตัวบ้านทันที ไอ้ผมนี่ จะกล้าพูดอะไรล่ะครับ สงบปากสงบคำ แล้วก็เดินตามคุณเธอออกมาอย่างว่าง่าย เพื่อความปลอดภัยของร่างกายและจิตใจของผมเอง เขาก็ดูรักมันดีนะ มึงเชื่อกูยัง เออว่ะ ควายอันแม่ง มโนเก่งชิบหาย ก่อนผมจะเดินออกจากตัวบ้านมา แอบได้ยินดินแดนกับนาวีมันนินทาผมครับ ระยะเผาขนซะด้วย ไอ้เพื่อนเลว หลังจากที่รถเคลื่อนตัวออกจากตัวบ้านนาวี จนมาจอดอยู่ที่คอนโด บอกเลยครับ บรรยากาศอึมครึมมาก ก็พี่แกเล่นเงียบมาตลอดทาง ไม่พูดไม่จา ขนาดหมาวิ่งตัดหน้ารถยังไม่ด่ามันสักคำ ไอ้ผมก็ไม่รู้จะเริ่มก่อนยังไง จึงได้แต่เงียบไว้ก่อน แต่พอเดินตามหลังพี่ซันขึ้นไปคอนโด คำที่เสี่ยมสอนของไอ้แดนก็ดังขึ้นอยู่ในหัวผมตลอดเวลา เขาไม่ลุกมึง มึงก็ลุกเขาก่อนสิวะ มึงก็ลุกเขาก่อนสิวะ ลุกเขาก่อนสิวะ แม่งเอ้ย ทำไมหยุดคิดไม่ได้วะ ยิ่งเห็นท่าทางเฉยชาของคนตรงหน้า ยิ่งทำให้ผมยิ่งคิดเข้าไปใหญ่ เอาวะ รุกก็รุกวะ แต่ รุกยังไงก่อน ไอ้แดนนะไอ้แดน จะสอนก็ไม่สอนรายละเอียดสักหน่อย แล้วผมจะลุกยังไงล่ะครับ พี่สันครับ ผมเรียกคนตัวสูง ที่เอาแต่ทำหน้าบึ้งเมื่อเราเดินเข้ามาในห้องแล้ว ก่อนที่พี่แกจะหยุดอยู่ตรงโซฟา ไม่มีคำตอบจากคนตรงหน้า แค่เพียงหันหน้ามามองผมแค่นั้น ตั้งรับดีๆนะครับพี่ซัน ต้นหลิวคนนี้จะรุกแล้วนะครับ ดูสิว่าจะยังโกรธผมอยู่อีกไหม พี่ซัน โกรธหนูเหรอครับ เชี่ย พูดไปแล้วก็อายตัวเองชิบหาย แต่ถ้าพี่ซันเอ็นดูผมอยู่บ้าง วิธีนี้ก็น่าจะได้ผลนะครับ น้องหลิว พูดว่าอะไรนะครับ มีคนเสียอาการแล้วหนึ่ง ต่อสิครับ รออะไร หนูถามว่า พี่ซันโกรธหนูเหรอครับ ผมพูดพร้อมปั้นหน้าที่น่าสงสารที่สุดในชีวิตส่งไป แต่กลับได้สายตาปนสงสัยส่งกลับมา รับมือกับต้นหลิวเวอร์ชั่นนี้ไม่ทันเลยสิครับพี่ซัน แบบนี้น่าจะหายโกรธผมแล้วชัวร์ แล้วหนูทำอะไรให้พี่โกรธเหรอครับ ตายครับตาย คำว่าหนูที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ แค่รู้สึกว่ามันอายอาย แต่พอคำนั้นออกจากปากพี่ซัน ทำไมหัวใจผมสั่นได้ขนาดนี้ ว่าไงครับ หนูทำอะไรให้พี่โกรธครับ เมื่อตอบคำถามไม่ได้ ก็ใช้ปากตัวเองปิดปากคนตัวสูงไปเลยสิครับ จะไม่ได้ต้องถามอีก และที่สำคัญ พี่ซันจูบตอบกลับด้วยนะครับ แบบนี้ใช่ไหม ที่เขาเรียกว่า รุกก่อน ค่ะ เป็นยังไงกับการลุกของน้อง <laughs> โอ้ยตายลูกเอ้ย ถ้าอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาด แต่ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ อีบุ๊ก ก็เช่นเคยค่ะ เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ